มาพูดถึงเรื่องการแต่งประโยคพื้นฐานง่ายๆกันต่อนะครับ ก็เรื่องของ is am are ที่เราเคยว่ามาตั้งแต่แรก ไม่ต้องกลัวครับ มันยังมีอีกยาวไกล ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปไปทีละนิดทีละหน่อย เรียนช้าๆ แต่ชัวร์ๆได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการทำประโยคให้เป็นคำถาม ก่อนอื่นต้องบอกว่าคำถามเนี่ย มันมีสองแบบใหญ่ๆ จริงๆมีสามแบบนั้นอีกแบบหนึ่งเอาไว้ก่อน ให้ให้รู้จักคำถามสองแบบไว้ก็ก็คือว่าคำถามแบบแรกก็คือที่จะให้ดูจากของวันเนี้ยก็คือถามแล้วเวลาตอบให้ตอบได้แค่ yes กับ no ใช่หรือไม่ใช่ประมาณนี้นะฮะอ่าวิธีการคือยังไงอ่ะวิธีการก็อย่างนี้ สมมตินะฮะสมมติเราพูดอ่าเหมือนที่เราเคยเคยเคยเห็นมา I am a นะฮะสมมติเป็นคนไทยอ่ะ I am a Thai อ่ะประโยคนี้ I am a Thai ฉันหรือผมเป็นคนไทยอ่ะ am ยังไม่เป็นอยู่เนี่ยความหมายปกติเป็น ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะ เกิดคุณสับสนตัวเอง อยากถามตัวเองว่าคนตัวเองเป็นคนไทยหรือเปล่า คุณก็เอา am กับ I มาสลับที่กัน Am I a Thai อ่าสังเกตนะใส่คำว่า question mark หมายคำถาม Am I a Thai ทำเสียงสูงนะตรงคำท้ายท้ายพยางค์เอา am กับ I มาสลับที่กันไหม สังเกต I เนี่ยอยู่ตรงไหนก็เป็นตัวใหญ่เหมือนเดิมนะ แต่ am นั้นมันไปอยู่ข้างหน้ามันก็เขียนด้วยตัวใหญ่เวลานำหน้าก็เรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ I เนี่ยอยู่ตรงไหนก็ใหญ่เสมอจะเล็กจะอยู่หน้าประโยคท้ายประโยคเหมือนกันหมดนะจำวิธีการเขียนคำว่า I ไว้แล้วกัน I ที่แปลว่าฉันผมกับผมเลยนะ ฉันเป็นคนไทย ฉันเป็นคนไทยหรือเปล่า เออ ถามตัวเองก็งง ในภาษาอังกฤษเขาใช้วิธีการสลับที่กัน เอากริยากับประธานมาสลับที่กัน อันนี้พูดถึงเฉพาะ verb to be ก่อนนะ is am are ก่อน เดี๋ยวตัวอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เมื่อสลับที่กันแล้วปุ๊บ ในภาษาอังกฤษทำเป็นเสียงสูงเหมือนคำถาม Am I a Thai? Am I a Thai อ่าทำเสียงไทยนะฮะ ฉันเป็นคนไทยใช่ไหม ในภาษาไทยเติมคำว่าใช่ไหม เหรอ หรือเปล่าอะไรเงี้ยลงไป เป็นคำถามอ่าอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวนี้ใช้บ่อยคือคำว่า you you are a nurse อ่ะ nurse แล้วกันนะ N U R S E O มันไม่เห็นนะฮะ You are a nurse นะฮะ คุณเป็นพยาบาล มองเห็นไหมฮะเดี๋ยวพอดีหาโฟกัสนิดนึงอ่าเนี่ย you ใช้ are นะ I ใช้ am ถามว่าประโยคนี้จะทำเป็นคำถามยังไง You are a nurse คุณเป็นนางพยาบาล ในภาษาไทยถามว่าคุณเป็นนางพยาบาลใช่ไหม ก็เอา are มาสลับที่กับ you เป็น are you a nurse นะไม่ยากเลยนะง่ายๆเนี่ยสับกันอย่างเงี้ยแล้วก็เติมเครื่องหมายคำถามลงไป มองไม่เห็นละโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องถอยนิดนึงนะโอเค เนี่ยฮะอืมเมื่อมาอยู่ข้างหน้าเป็นตัวใหญ่อย่างงี้นี่อยู่ข้างหลังตัวเล็กยกเว้นตัว I ใหญ่เหมือนเดิมอ่ะคุณเป็นนางพยาบาล คุณเป็นนางพยาบาลใช่ไหมอ่าเนี่ยถามเติมว่าใช่ไหม หรือเปล่าเหรออะไรเงี้ยลงไปอ่านี่ตัวอย่างง่ายๆนะฮะ อ่าอีกสักตัวอย่างหนึ่งคำว่า he และ she นะอ่ะ she is a นะฮะเธอเป็นอะไรเดียขยับนิดนึง She is a จะพอไหมผมกลัวจะเขียนคำยาวไม่พอข้างหลัง She is a florist ช่างดอกไม้นะ florist อ่า florist นะฮะช่างดอกไม้ เธอเป็นช่างดอกไม้ she ใช้ is อ่าทำยังไงเป็นคำถามอ่าก็เอา is กับ she มาสลับที่กัน Is she a florist ข้างหลังเหมือนเดิมนะฮะ เปลี่ยนข้างหน้า อ่านี่คำถาม Is she a florist เธอเป็นช่างดอกไม้ใช่ไหมนะจากตอนแรกเป็นบอกเล่า เธอเป็นช่างดอกไม้คำถามก็เธอเป็นช่างดอกไม้ใช่ไหม เห็นไหมนี่คือวิธีการถามสร้างประโยคคำถามแบบง่ายๆคำตอบมีสองทางให้เลือกคือใช่กับไม่ใช่ yes กับ no อ่านี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก่อนหลักการพื้นฐานเลยคือเอามาสลับที่กัน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะเพิ่มตัวอย่างคำถามและการตอบให้ เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมาก เรียนเทนิสเทหน่อยได้ประโยชน์กว่านะครับจำไว้นะฮะหลักการเอามาสลับที่กันในภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาไทยเราเติมคำว่าใช่ไหมหรือเปล่าเหรออะไรแบบนี้ลงไป แค่นั้นเอง อย่าลืมนะนิดนึงลงท้ายทำเสียงสูงด้วย เมื่อมันเติมเมื่อเติม question mark และสลับที่กันแล้วเนี่ยนะทวนให้ฟังนะฮะ Am I a Thai? Are you a nurse? Is she a florist? ใช่ไหมเสียงประมาณนี้ โอเคห้าทีกว่าละงั้นก็แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ See you next time.